สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง Marin Channel นะคะ เย็นวันนี้นะคะ อากาศดีๆนะคะ จะพาเพื่อนๆใช้กระถาง DIY นะคะ เพื่อเปลี่ยนกระถางให้ Coffee Cup ต้นนี้ค่ะ เริ่มจากการปรับพื้นที่ก่อนนะคะ จะเอาเขาไว้ตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้นะคะจะมีแสงแดดทั้งวันนะคะ พวกโคโลคาเซียเขาจะชอบแสงแดดนะคะ สามารถอยู่กลางแจ้งอยู่กลางแสงแดดได้ ก็จะทำให้ต้นเขาสวยงามนะคะ ถ้าเขาได้รับแดดเต็มที่ อันนี้ค่ะเราใช้กระถางนะคะ เป็นยางรถยนต์นะคะที่เปิดด้านบน แล้วก็ใช้ฝาถังนะคะ ฝาถังที่ไม่ได้ใช้ปิดถังแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นฝาเก่านะคะ ซึ่งถังพังไปแล้วนะคะ เหลือแต่ฝาตรงนี้ค่ะ เราก็เลยเอามาปรับใช้นะคะ ปิดก้นกระถางไว้นิดนึงนะคะ เพื่อให้มีความชื้นนะคะ เนื่องจากว่าเขาจะชอบความชื้น เราไม่สามารถใช้กระมังมารองก้นกระถางได้ เราก็เลยใช้วิธีนี้นะคะสำหรับดินที่ใช้ในวันนี้นะคะ ดินตรงนี้จะเป็นดินใบมะขามนะคะ จะเป็นใบมะขามที่หมักแบบธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นดินใบมะขามที่เราไปเก็บมาจากโคนต้นมะขามต้นใหญ่เลยนะคะ เป็นดินใบมะขาม กิ่งมะขาม ที่ผ่านน้ำฝนนะคะ ในการย่อยสลายมาแล้ว พร้อมในการใช้ปลูกได้เลยนะคะ เป็นดินใบมะขามที่พร้อมปลูกที่เราไปเก็บมานะคะ จากใต้ต้นมะขามเลย เป็นดินใต้ต้นมะขามนั่นเองนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนกระถางให้ Coffee Cup เนื่องจากว่าต้น Coffee Cup ของเรานะคะกำลังจะตั้งแม่นะคะ เป็นต้นตั้งแม่นะคะ เขากำลังมีไหลให้เราเราก็เลยต้องขยายให้เขามีกระถางที่กว้างขึ้น ก็เลยใช้เป็นกระถาง DIY ค่ะวันนี้ มาดูวิธีการเปลี่ยนกระถางนะคะ เราก็กดด้านข้างกระถางนะคะ แล้วก็กดใต้กระถาง ดึงโคนต้นเขานะคะ แล้วก็เอามาลงในที่ที่เราเตรียมไว้แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆง่าย ๆนะคะ เราสามารถทำเปลี่ยนกระถางแบบนี้ แล้วก็รากเขาจะไม่ช้ำด้วยนะคะ เนี่ยก็เหมือนเอาต้นเดิมของเขามาตั้งไว้เลยนะคะ เปิดหน้าดินรอแล้วก็เอาต้นเขามาตั้งไว้เลย แบบนี้ค่ะ แค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็จะรดน้ำเขาให้ชุ่มเลยนะคะ เราใช้วิธีง่ายๆนะคะ ใช้สายยางนะคะในการฉีดน้ำรดน้ำ เราก็จะให้น้ำเขาให้ชุ่มนะคะ เนื่องจากว่า ดินที่เรานำมาปลูกนั้น เป็นดินที่แห้งนะคะ เป็นดินที่แห้งมีฝุ่นนะคะ เราก็จะให้น้ำให้ชุ่มเลยในวันนี้นะคะ ให้น้ำให้เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็จะฉีดน้ำล้างตรง กระถางที่เป็นล้อรถนะคะล้อรถยนต์ที่เราเอามาทำเป็นกระถาง DIY วันนี้ เนี่ยค่ะเขาจะมีความกว้างนะคะ พร้อมที่จะรับกับไหลของต้น Coffee Cup ของเรานะคะ มีความกว้าง เขาก็จะเกิดไหลแล้วก็ มี ลูก Coffee Cup น้อยให้เราได้เอาไปเลี้ยงนะคะ ต่อไป นะคะ ปรับปรุงพื้นที่ให้เขาเพื่อรอรับไหลของเขานั่นเองนะคะ เราก็จะฉีดน้ำแบบนี้ค่ะ ให้น้ำเขาเยอะๆให้น้ำแบบให้ เขาชุ่มลงไปข้างล่างเลยนะคะ เนื่องจากว่าดินเราแห้งมากนะคะ เพื่อนๆจะเห็นตอนที่เราเอามาเทนะคะ มีฝุ่นคุ้งเลยนะคะ เนื่องจากว่าดินแห้งมาก เราต้องให้น้ำเขาให้ชุ่มเลยค่ะ ดินเราไม่ได้ผสมอะไรนะคะ เป็นดินใต้ต้นมะขามล้วนๆนะคะ ส่วนกระถางเดิมเนี่ยเราใส่ปุ๋ย ละลายช้าไว้แล้วนะคะ เราใส่ปุ๋ยให้ละลายช้าให้ต้นเขาแล้วนะคะ ยังไม่ถึง3 เดือน เราก็จะไม่เพิ่มปุ๋ยให้เขานะคะ จะฉีดน้ำบริเวณโคนต้นให้เพื่อนๆได้ดู นะคะ ว่าเขากำลังมีไหลนะคะ เดี๋ยวฉีดให้เพื่อนๆดูเห็นไหลของเขานะคะ รากก็เยอะนะคะ มีรากแล้วก็มีไหลด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูชัดๆค่ะ ฉีดน้ำให้ดูก่อน ฉีดน้ำให้เพื่อนๆดูไหลเฉยๆนะคะ เราจะไม่ได้เปิดโคนต้นเขาไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะกบโคนต้นเขาอีกทีนึง นี่ค่ะเพื่อนๆฉีดให้ชุ่มเลย ให้น้ำเยอะๆนะคะ เราเอาลงดินใหม่ให้น้ำเขาเยอะๆ ให้ดินชุ่มๆ นะคะจะฉีดพยายามฉีดโคนต้นนะคะให้เพื่อนๆได้เห็นไหลเขากำลังออกไหลนะคะ เนี่ยค่ะเขากำลังตั้งแม่เพื่อนๆดูค่ะตรงนี้ค่ะไหล อันนี้เป็นไหลของ Coffee Cup ของเรานะคะกำลังขึ้น เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นสองไหลให้เห็นนะคะ มีอยู่สองไหลด้วยกันนะคะ เราก็เลยต้องเปลี่ยนให้เขามีกระถางที่มีความกว้างนะคะ เพื่อรับรองรับนะคะ ไหลของเขานั่นเองนะคะ ก็ รดน้ำให้ชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มๆเราจะไม่เปิดหน้าดินไว้แบบนี้นะคะ ล้างโคนต้นให้เพื่อนๆดูไหลเขาเฉยๆนะคะ เดี๋ยวจะหาใบก้ามปูมาปิดตรงโคนต้นไว้นะคะ เนี่ยค่ะรากก็เยอะมากเลย ทั้งรากทั้งไหลนะคะ เยอะมาก มีไหลเห็นชัดๆอยู่สองไหลแล้วนะคะ เขาตั้งแม่แล้ว เป็นต้นแม่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะไปเอาดินใบก้ามปู เอาใบก้ามปูที่เราหมักไว้แล้วนะคะ มาปิดบริเวณโคนต้นของเขาแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อจะไม่ให้เขา โดนแดดนะคะ ไม่ให้โคนต้นไม่ให้รากไม่ให้ไหลเขาโดนแดดมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนกระถางใหม่ๆนะคะ เราก็จะเอาไว้แบบนี้ ตรงนี้เป็นกลางแจ้งนะคะ ช่วงนี้แดดไม่ค่อยแรงนะคะ ก็เลยกล้าเปลี่ยนกระถาง แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเย็นด้วยค่ะ ก็จะถึงช่วงเช้านะคะ เขาก็จะ ฟื้นคงจะฟื้นตัวได้นะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนกระถางแบบไม่ให้เขาบอบช้ำมากนะคะ สำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆคงได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับต้นไม้ที่บ้านได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Marin Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ